สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับปานฟินแลนด์จ้า ว่าสิมาอัปเดตบักกูดให้เบิ่งตั้งแต่โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ถึงเวลาสิมาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ กำลังแตกยอดค่ะ หลายหลายเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะค่ะเนาะ มะกรูดก็กำลังแตกยอดออก ช่วงนี้สามารถให้ปุ๋ยเขาได้แล้วเด้อค่ะเด้อ ซื้อปุ๋ยสำหรับดอกไม้ที่เพิ่นใส่เกี่ยว ที่เพิ่นให้กับดอกไม้ใบเด้อค่ะเด้อ เอามาใส่ได้แล้วค่ะ ช่วงนี้มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิพามาเบิ่ง มีแต่ยอดงามๆค่ะ เบิ่งดูยอดใหญ่บ่จ้า เบิ่งดู แตกออกพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย งามงาม ให้เบิ่งใกล้ๆ ยอดใหญ่อีหลีเด้อค่ะ บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว ยอดใหญ่ เบิ่งแหน่ นี่เบิ่งมือสาวปานเด้อนี่ นี่ยอดงามงาม พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ยอดงาม มีหลายเด้อค่ะ กำลังแตก เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งค่ะ กำลังเริ่มแตก สาวปานเอาปุ๋ยให้เขาแล้วค่ะ ช่วงนี้ เมืองหนาวเด้อค่ะ ที่ปลูกไว้ในบ้าน เอาปุ๋ยใส่ได้แล้วเด้อค่ะ ช่วงนี้ เข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิก็เอาปุ๋ยใส่เลย ซื้อปุ๋ย ผู้ใดมีปุ๋ยก็เอาปุ๋ยใส่ ผู้ใดบ่มีก็ไปซื้อตามห้างที่เพิ่นเอาใส่ดอกไม้ใบนั่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ยอด อันนี้ยอด อันนี้แตกก่อนแล้ว อันนี้ค่ะ อันนี้ที่เพิ่งกำลังแตกที่ปานสิบ่ทันได้ตัดหนามเขาออกค่ะ อันของเก่าสิตัดหนามออกแล้วนี่ค่ะ ของปีที่แล้วสิตัดหนามออก อันนี้เป็นของปีนี้ สิบ่ทันได้ตัดหนามอันนี้ พุ้นน่ะ ยาวเด้ค่ะ เบิ่ง สิเอาให้เบิ่ง แตกตั้งแต่ช่วงนี้ขึ้นมานี่ เบิ่งค่ะ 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 นี่ค่ะ เบิ่งเด้อ อันนี้ก็แตก อันนี้ก็แม่นค่ะ แตกหลายค่ะ กำลังแตกน้อยๆก็มี สิเอาให้เบิ่ง อันนี้เหลียวบ่เห็น เบิ่ง เบิ่ง สิเอาให้เบิ่งค่ะ น่ะค่ะ อยู่ข้างในแตก จั่งซี้ กำลังเริ่มแตก แต่ว่ามื้อนี้มันมืด มันสิเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดค่ะ เขากำลังแตก มันสิให้เบิ่งอันน้อยๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้ นี่ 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 เห็นบ่จ้ะ เบิ่ง เอาบ่เห็น นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ กำลังแตก กำลังแตกออกจากต้นใหญ่เขา เอาใส่ได้แล้วเด้อค่ะเด้อ ปุ๋ยช่วงนี้ผู้ใดอยากใส่ นี่ค่ะ อันนี้ก็แตก แตกอันนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังแตก กำลังออก กำลังออกยอดค่ะ สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้อยๆ แน่ๆ ก็กำลังแตกพี่น้องนี่ นี่เขากำลังออก ออกหลายจ้ะ กำลังออก ออกทุกยอดเลยล่ะไป กำลังเริ่มออกแล้วก็กำลังแตกตามต้น อันนี้ก็ นี่ เขาแตกออกมาแล้ว หลายพี่น้อง ทางนี้ก็แม่นพุ้น ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดที่อยู่เมืองหนาวใส่กระถาง บ่ต้องใส่กระถางใหญ่ก็ได้เด้อค่ะ กระถางน้อยๆ เขาแม่นมัก ต้นมะกรูดบ่ต้องใส่กระถางใหญ่ กระถางน้อยๆ จั่งซี้ค่ะ เอาเข้ามาไว้ในบ้านหน้าหนาว หน้าร้อน ยกออกไปข้างนอกก็ได้ ถ้าเมืองไหนที่ร้อนคักๆ นะคะ แต่ถ้าอยู่ฟินแลนด์ บ่ค่อยแนะนำอยากให้เอาไปไว้ข้างนอกยามมื้อคืนปานใดค่ะ ถ้ายามมื้อคืนให้อยากเอาเข้ามาข้างในเด้อค่ะ เพราะว่าเขาสิชะงักในการแตกยอดเห็นไหมคะ เขาเอิ้นอิหยัง หยุดบ่ หยุดในการแตกยอดอะค่ะ เอาเข้ามาไว้ในบ้าน นี่ใส่เป็นกระถางน้อยๆ จั่งซี้ก็ได้ บ่ต้องกระถางใหญ่จ้ะ งามบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ สะออนเนาะ แตกหลายอยู่ค่ะ มันมืด มันเอาให้เหลียวเบิ่งบ่ เอาให้เบิ่งบ่ได้หลายค่ะ เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ ปลูกไว้ในบ้านก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มะกรูดสาวปาน ปานฟินแลนด์ บ่แม่นคนที่เรียนทางด้านเกษตรมาเด้อค่ะ แต่ว่าเรียนรู้ด้วยเจ้าของเองว่า มาอยู่เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องมาเรียนรู้ว่าต้นอยากปลูกอะค่ะนี่ อันนี้สาวปานเพาะจากเมล็ดเด้อค่ะเด้อนี่ หลายปีแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิมาบอก เดี๋ยวสิมาบอกอีกต่อๆ ไป เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนกระถางให้เขา เปลี่ยนดินให้เขา ให้เข้าหน้าร้อนก่อนจ้ะ เดี๋ยวสาวปานสิเปลี่ยนดินให้เขา คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ